สำหรับดวงดาวในช่วง 1-16 มีนาคมนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธโคจรย้ายนะคะแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวกุมคือราหูก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูขึ้นนะคะโดยไปอยู่ในเรื่องการเงินอาจจะส่งผลอย่างไรในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกุมแล้วฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับชาวกุมนะคะดวงดาวในช่วงนี้นะถือว่าดาวที่มีปัญหานะคะก็คือดาวพุธนั่นเองนะเนื่องจากดาวพุธนะคะจะมีกำลังที่เป็นประเป็นนิดก็คือกำลังไม่ค่อยดีในทางดวงดาวนะคะนอกจากนี้ก็ยังไปเจอราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวกุมนะทำให้ช่วงนี้ถือว่าดาวพุธมาเป็นคู่ศัตรูอุปสรรคของชาวกุมนะและไปอยู่ในเรื่องเงินนะคะดาวพุธจะเป็นความหมายเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะเรื่องของ การเริ่มต้นนะก็คือเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะความหวังสิ่งใหม่การลงทุนนะเรื่องของโชคดีต่างๆรวมไปถึงเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะก็คือเรื่องทางไกลนะซึ่งไปเป็นคู่ศัตรูกันนะคะดังนั้นช่วงนี้เรื่องเงินทองนะเมื่อเกิดอุปสรรคขึ้นนะคะเป็นความล่าช้าเกิดขึ้นได้นะกับเรื่องจะได้รับเงินนะคะ จะได้เงินได้ทองช่วงนี้ต้องติดตามถามไถ่นะหรือว่าใช้ความสามารถความอดทนเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธนะคะก็ส่งผลให้อุปสรรคมักเกิดขึ้นนะกับเรื่องการนัดหมายต่างๆนะคะ เป็นดาวเรื่องสื่อสารนะบางทีจะเป็นปัญหาเรื่องเอกสารนะคะเรื่องข้อมูลต่างๆหรือว่า ระบบต่างๆมีปัญหาทำให้ยืดระยะเวลาการรอคอยทางการเงินออกไปนะซึ่งช่วงนี้ถือว่าชาวกุมนะคะอาจจะเป็นอยู่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยช่วงนี้นะคะดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในเรื่องเงินของชาวกุมนะอย่างไรก็ตามดาวที่มีกำลังแรงเป็นมหาอุดคือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องความเจริญก้าวหน้าก็มีกำลังแรงด้วยทำให้ ช่องทางทางการเงินของชาวกุมนะถือว่าบางส่วนก็อาจจะล่าช้ารอคอยนะคะหรือว่า มาไม่ตรงตามนัดนะในขณะเดียวกันก็จะมีบางส่วนนะที่เป็นความก้าวหน้าทางการเงินเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะคะเรื่องเงินทองที่เกี่ยวข้องกับความเสน่หาช่วงนี้ก็คือโชคแบบไม่มีเหตุผลนั่นเองนะเช่นอยู่ดีๆก็ มีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะเงินที่ให้มาด้วยเรื่องอัธยาศัยไมตรีความชอบบางทีเป็นเรื่องผลงานเรื่องอุปนิสัยส่วนตัวนะคะหรือว่าเงินทองที่ได้มาแบบมีเงื่อนไขในเชิงหนี้สินก็ได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาววินาศนะคะก็โคจรทับลัคนานะทำให้เงินแปลกๆนะคะเงินที่มีคนสนับสนุนเบื้องหลังเงินที่ได้จากวงเงินสินเชื่อต่างๆถือว่า ก็อาจจะมีเงินประเภทนี้เข้ามาได้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวคู่ธาตุไฟทับลัคนานะเป็นความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องวินาศนะคะดังนั้นงานเบื้องหลังสิ่งที่ สลับซับซ้อนนะคะความสามารถต้องเยอะขึ้นนะกับเรื่องการหาเงินก็อาจจะได้มาจากแหล่งที่งานยากงานเหนื่อยกว่าเดิมนะคะเรื่องราวทางงานประเภทออนไลน์นะคะอะไรที่เป็นติดต่อเชิงลับช่วงนี้ก็เป็นได้เนื่องจากกำลังพูดคุยกันอยู่หรือว่า อาจรอจังหวะเปิดตัวนะเนื่องจากคำว่าวินาศก็คือการซุ่มทำบางอย่างนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวโฟกัสศึกษาวิจัยค้นคว้าก็เป็นความหมายเชิงนี้ได้นอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเชิงความลับก็ได้นะเป็นเรื่องราวที่ยังไม่อยากเปิดเผยนะคะหรือว่าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องราวบางอย่างที่บอกใครไม่ได้นะหรือไปทราบความลับของคนอื่นทำให้ช่วงนี้ชาวกุมนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวที่ไม่ชัดเจนเรื่องคลุมเครือเรื่องที่เรายังไม่แน่ใจก็อาจจะมีได้นะคะ สำหรับช่วงนี้นะดาวหลายดวงของชาวกุมนะคะก็เป็นกึ่งดีกึ่งเสียเนื่องจากดาวเสาร์นะคะที่เป็นองค์เกณฑ์นะคะเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศทำให้ชาวกุมช่วงนี้ก็รับบทบาทหนักในเชิงผู้นำนะคะ รับความเสี่ยงต่างๆรอบตัวนะทำให้ ช่วงนี้ก็เหน็ดเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะรวมทั้งเรื่องการบริหารทางการเงินก็ถือว่าต้องใช้ความสามารถพอสมควรนะคะอย่างไรก็ตามแนวโน้มทิศทางนะก็คือดาวการเงินเริ่มโคจรเดินหน้าดาวรับผลโคจรเดินหน้าด้วยนะคะ รวมทั้งดาวการงานจะกลับมาโคจรเป็นปกติก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังนะดังนั้นทิศทางของความติดขัดหรือล่าช้าในช่วงนี้นะคะก็มีแนวโน้มคลี่คลายได้นะในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ สำหรับชาวกุมนะคะดาวพระเกตไปสัมพันธ์อยู่ในภพเรือนมรณะก็ไปกระตุ้นดาวในเรือนการเงินซึ่งมีอยู่หลายๆดวงนะคะในมุมที่ดีนะคะก็คือเงินมรดกนะคะเงินที่ได้มาจากการทำงานเก่าๆเดิมๆในเดือนก่อนๆนะอาจจะมีจังหวะเก็บเงินเก็บทองนะคะได้เงินจากเรื่องการเดินทางนะช่วงนี้งานที่ ไปที่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะหรือว่าอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะชีพจรลงเท้าก็อาจจะนำมาซึ่งเรื่องการเงินนะคะเงินทองประเภทเกี่ยวข้องกับแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะคะช่วงนี้ก็เป็นได้เหมือนกันในขณะเดียวกันจะกระตุ้นเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องรายจ่ายเรื่องข้าวของเสียหายนะคะเนื่องจากเป็นความหมายโดยรวมนะมันก็จะมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบทำให้ช่วงนี้การเงินการทองของชาวกุมนะคะ ก็ต้องมีทั้งส่วนที่รับเข้านะแล้วก็มีจ่ายออกพอสมควรนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะชาวกุมจะมีดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะก็คือเรื่องคู่ครองนะคะเรื่องคู่สัญญาเรื่องคู่ค้านอกจากนี้ก็หมายถึงคู่กรณีได้นะเป็นจังหวะที่มาทับตัวตนนะคะถือว่าชาวกุมนะชีวิตช่วงนี้อาจจะต้องพึ่งพาหรือเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆเยอะขึ้นแต่เป็นช่วงที่ดาวการสื่อสารมีปัญหาพอดีนะทำให้ช่วงนี้การติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ การวิ่งเต้นนะหรือแม้แต่การพูดคุยระมัดระวังเรื่องการตีความบางทีเข้าใจกันไปผิดๆถูกๆพูดอย่างหนึ่งก็ไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะหากใช้ในการลงทุนนะบางทีมันก็คลุมเครือหรือเป็นข่าวลือข่าวหลอกที่ไม่จริงนะคะดังนั้นช่วงนี้ใครที่ลงทุนระยะสั้นนะระมัดระวังเรื่องข่าวต่างๆนะเช็คที่มาที่ไปให้ดี ใครที่มีลูกหลานนะคะมีภาระอุปการะส่งเสียช่วงนี้ก็เป็นได้ที่เงินทองนะคะมีโชคมีลาภมีแหล่งที่มาแต่ก็จะใช้ไปกับเรื่อง ความผูกพันนะเช่นส่งเสียอุปการะนะคะเลี้ยงดูบางท่านก็เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารรอบตัวนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะนอกจากเรื่องราวที่ดาวไปรวมอยู่ในเรื่องเงินแล้วนะคะก็ยังส่งผลกับเรื่องตัวตนด้วยเนื่องจากดาวราหูนะคะที่ไปสัมพันธ์กับคู่ศัตรูนะก็ส่งผลในเชิงสุขภาพกายสุขภาพจิตได้นะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรื่องราวทาง โรคภัยไข้เจ็บนะคะประเภทภูมิแพ้นะเรื่องของอาการเรื้อรังเป็นๆหายๆยังคงมีอยู่นะคะเรื่องราวทางการเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นมีปัญหาเรื่องฟันเรื่องเหงือกนะอยู่ดีๆก็มีเหตุต้องไปพบหมอฟันได้เป็นช่วงที่ตัวชาวกุมนะคะต้องใจเย็นๆเนื่องจากดาวคู่ธาตุไฟทับลัคนานะคะและดาวการสื่อสารมีปัญหาบางทีก็จะวู่วามนะคะพูดออกไปโดยคิดน้อยนะหรือมีปัญหากับผู้อื่นด้วยเรื่องการแสดงความคิดเห็น ก่อเกิดศัตรูจากคำพูดนะเนื่องด้วยพูดตรงเกินไปหรือว่า มีทัศนคติไม่ตรงกันกับคนรอบตัวนะช่วงนี้ก็เป็นได้ประมาณนี้นะดังนั้นเป็นช่วงที่ใจเย็นๆกับเรื่องราวต่างๆนะคะเนื่องจากดวงดาวเหล่านี้ก็จะอยู่กันชั่วคราวนะเดี๋ยวก็จะมีการขยับย้ายเปลี่ยนแปลงกันนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวนะคะในเชิงการคบหามักจะดึงดูดคนที่มีเบื้องหลังมานะไม่ว่าจะเป็นคนมีตำหนินะคะการคบหาที่ไม่ชัดเจนนะคะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ กำลังคบหาดูใจไม่มีสถานะเรียกใดๆนะดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมนะคะถือว่าเรื่องราวที่คลุมเครือช่วงนี้จะมีหลายเรื่องนะบางทีก็เป็นเรื่องงานเรื่องคำตอบบางอย่างนะรวมทั้งเรื่องทางความสัมพันธ์ด้วยให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกุมนะคะในภาพรวมดวงชะตาช่วงดาวราหูกับดาวพุธโคจรมาพบกันแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ